อาจารย์อาจารย์นกกดยกมือค่ะแล้วทางสื่อจะได้รู้ว่าจะเปิด ได้แล้วค่ะค่ะเชิญค่ะ
อ๋อ
ไม่เปิดแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะได้ยินเสียงไหมคะ
อ๋อเสียงไม่มานะคะเสียงไม่มา ค่ะ
มาค่ะแต่เบาค่ะ
อ๋อ
เรียน
เดี๋ยวอาจารย์นกเปลี่ยนเครื่องนะคะอาจารย์นกมีหลายเครื่อง
ตอนนี้ชัดไหมคะ ชัด
ค่ะ
คะได้ยินไหมคะ
โอเคงั้นช่วงนี้อาจารย์หมอเขียวเชิญต่อค่ะ เดี๋ยวอาจารย์นกเปลี่ยนเครื่องมาได้นะคะค่ะ
ได้ได้ไม่ทราบคุณสิทธิ์อยู่ไหมหรือท่านติดภารกิจแล้วก็ไม่รู้
ตอนนี้มอง
เห็นเข้ามาเป็น
ช่วยกันมองหานะคะพี่น้องเราอยู่ในนี้สองร้อยกว่าท่านนะคะ อ่า
เอาไม่เป็นไร
ท่านใดค่ะ
อาจารย์พูดรอก็ได้ถ้าถ้าถ้าท่านอยู่ก็เรียนเชิญท่านนะครับ
ค่ะ
ท่านโกสิทธิ์
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ก็พูดรอแต่ละท่านรออาจารย์นกด้วยหรือท่านกรรมการท่านอื่นๆนะถ้าท่านอยู่ก็อ่าอ่าอะไรนะ
ให้ท่านกดให้ท่านกดยกมือค่ะอาจารย์แล้วพี่น้องเราจะเห็นค่ะ
อ่า อ่าถ้ากดกดยกมือก็จะมองเห็น <laughs> อ้าวมาแล้วพร้อมย่างอาจารย์นกพร้อมย่างอาจารย์นกกดก็ได้ พร้อมย่างเอ่ยยกมือแล้ว อาจารย์นกยกมือแล้วใครเปิดไมค์ให้ได้ไหมเอ่ย
ค่ะ
เปิดไมค์ได้ไหมเอ่ย
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินเสียงกล้องจ้ะ
ได้ยินค่ะเนี่ย
มีสองเครื่องนะคะ
ต้องปิดเครื่องหนึ่งค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกอีกเครื่องก่อน
ดังแล้วดังแล้วพอดีแล้วพอดีแล้ว
โอเค ออกอีกเครื่องหนึ่งก่อน
อืม
อ๋อค่ะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ดีใจค่ะวันนี้นั่งฟังทุกคน ที่ ร่วมเข้าค่ายแล้วก็ปลื้มค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนที่เริ่มทำใหม่ๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าคนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหน อาจารย์หมอเขียวก็ให้กำลังใจนะว่า ว่าโอ้ยคนเดียวก็คุ้มแล้ว <laughs> จากความเป็นคนที่จริงจังแล้วก็ซีเรียสเนี่ยหายไปเลยค่ะเข้าคอร์สนี้เสร็จรู้สึกว่า อาการของความที่เป็นคนเอ่อเขาเรียกอะไรนะทำอะไรต้องสำเร็จเนี่ยหายไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ ถูกสอนว่า ทำในหน้าที่ให้เต็มที่ผลจะออกมาอย่างไรเนี่ยไม่ต้องไปกังวล เสียงชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
ได้ยินเสียงชัดเนาะ ค่ะบอกไม่ต้องไปกังวลกับผลลัพธ์ของมันค่ะ
ค่ะ
แต่ก็พอมาฟังทุกคนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ได้รับความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การดูแลสุขภาพทั้งกายและจิตใจ ก็ถือว่างานนี้เนี่ย เอ่อ คนที่ร่วมทำงานกันเนี่ยมีความสุขค่ะ ที่ได้เห็นผลของมันนะคะ ก็อยากฝากทุกคนว่ายังมีคนที่รอ รออยากจะได้เข้าร่วมแบบนี้ อีกหลายคนที่เขาไม่รู้ ฝากช่วยกันกระจายแล้วก็ประชาสัมพันธ์ ตัวนกเองจะส่งข้อมูลไปที่ในกลุ่มรายต่างๆ แล้วก็รู้ว่ามี เอ่อ จากกลุ่มรายเข้ามาร่วมเยอะนะคะ ก็อยากให้ช่วยส่งต่อ เพื่อให้คนที่มีบุญสัมพันธ์ได้เข้ามาร่วม เพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้รับอะค่ะ สิ่งที่ค่ายนี้ทำเนี่ยมีแต่เรื่องของการมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคน เราไม่หวังอะไรเลยนะคะ ทุกคนทุ่มเท เอ่อ พลังกายพลังใจ แล้วก็พลังของความหวังดีปรารถนาดีที่อยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีแบบพึ่งตน มีความสุข แผนไทยเราคือความเป็นองค์รวม ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ เราอยากส่งต่อถึงสังคมนะคะ จากในครอบครัวสู่ เอ่อ ชุมชน สู่จังหวัด แล้วก็ประเทศ แล้วก็ค้ำจุนโลก นั่นคือจากประเทศถ้าเห็นภาพที่ชัดแล้ว ประเทศไทยมีความสุขอยู่ได้ต้านภัยโควิด ไม่ต้องไปกังวลกับการต้องซื้อยานะคะ หรือว่ากังวลกับตัวไข้หวัดนู้นไข้หวัดนี้จะมาเนี่ย อืม เมืองไทยในฐานะของตำบลเล็กๆของโลกอะค่ะ เศรษฐกิจจะดีขึ้นแน่นอนเลย ทำให้คนไทยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้า เอ่อ ไม่ได้สะพานบุญจากทุกคนที่เข้าร่วมเราเห็นผลสำฤทธิ์แล้ว แล้วไปกระจายตัวต่อค่ะ ในงานนี้ก็ขอฝากทุกคนนะคะ ช่วยเป็นสะพานบุญส่งต่อไปให้เพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่เคยได้รู้จักโปรแกรมนี้โครงการนี้ ให้เขาได้รู้จักส่งไปเถอะค่ะ ไม่ต้องไปหวังว่าเขาจะเข้าหรือไม่เข้า หวังแค่ว่าเรารู้จักสิ่งนี้ดีส่งต่อให้เพื่อนเขามีบุญสัมพันธ์เขาจะเข้ามาเองอย่างที่อาจารย์หมอเขียวได้บอกไว้อะค่ะนะคะ รับสิ่งที่เราทำอะไรที่ดีๆที่นี่มีแต่ความรักความเมตตาความปรารถนาดีที่จะให้กับทุกคนอย่างที่ทุกคนได้สัมผัสกันในวันนี้ค่ะ ค่ะก็วันนี้ เอ่อต้องขอบคุณนะคะทุกๆท่าน ทีม แพทย์วิถีธรรมที่ท่านเมตตาได้ นำศาสตร์ตัวนี้มาเข้าร่วมกับแพทย์แผนไทยตัวเองในฐานะที่เป็นหมอแผนไทยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนหมอแผนไทยที่อยู่ในโครงการนี้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ต่อไปในกลุ่มหมอแผนไทยที่ยังไม่รู้ให้เขาได้รู้หรือรู้แล้วแต่ยังไม่มีความเข้าใจช่วยไปชี้แจงแล้วก็พูดให้เขาเข้าใจว่าโครงการนี้ดีอย่างไร นะคะให้เข้ามาทดลองดูค่ะในเก้าส่วนสิบส่วนเขาอยากจะรับไปหนึ่งส่วนสองส่วนนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีเพิ่มเติมเข้าไปในชีวิตเขาแล้วอะค่ะ นะคะก็ฝากเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวและทีมจิตอาสาทุกคนแล้วก็ผู้ที่ร่วมค่ายทุกคนนะคะที่จะเป็นผู้นำบุญผู้เป็นสะพานบุญให้กับคนไทยต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์นก เรียนเชิญอาจารย์หมอเขียวค่ะ